ครับ ออกอยู่หม่องน้ำไหลคือเก่า เนี่ย
สมาดอกใหญ่แท้อ้าย
แต่อยู่นี่สองดอกเนาะ แม่น้องขวัญ เหลืองเต็มตาพี่น้อง แต่ว่าบ่ให้ตา เหลือง ทางดอยด้วยนะ น้ำเห็นน้ำเห็น ไม่ ขาเพิ่นยาวๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับหนุ่มอีสานบ้านเฮา แล้วกะแม่น้องขวัญเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้กะมาซ้ำหมายเก่าเด้อพี่น้อง หม่องฝนตกค่ำมื้อวานเนาะแม่น้องขวัญ ครับ มื้อนี้กะอยู่ทางน้ำไหลเด้อพี่น้อง พู้นครับ วิวอย่างงามเด้อพุ่นนะ ไหลลงมาจากดอยพี่น้องครับ ครับ ตอนนี้แม่น้องขวัญยืนเฝ้าเด้อพี่น้อง หม่องทางลง ทางมื้อวานเนาะแม่น้องขวัญ จ้ะ ครับ
มื้อวานได้อยู่
แม่น สองดอก ทางข้ามน้ำ มันขึ้นอยู่หั่นสองดอก มื้อนี้เห็นดอกหนึ่งพี่น้องครับ มา ดอกบักงามเลยพี่น้อง มา
มื้อวานสิเป็นไข่
แม่นครับ มา ไปดูนำกันครับผม แม่น้องขวัญมันพ้อครับ เห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้องครับ โอ้ ดอกใหญ่เนาะแม่น้องขวัญ ครับ ออกอยู่หม่องน้ำไหลคือเก่าล่ะพี่น้องครับ หม่องทางย่าง
โอ้ น้ำเข้าเพิ่น สมาดอกใหญ่แท้อ้าย
ได้อยู่นี่สองดอกเนาะแม่น้องขวัญ วานนี้
โอ้ย มันๆ เลยจ้า
เอ้า
มันแล้ว
ใหญ่เลยพี่น้อง จุ่มแฮง
โอ้ย จุ่มเลย
เนี่ย ดอกเดียวพอแกงเลยพี่น้องเอ้ย กลับไป จังใดก็ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจกันครับผม มื้อนี้สิมาส่ำใดเนาะครับ จักไข่แม่น้องขวัญ
อ๋อ นี่สองไข่
สองไข่เด้อพี่น้องครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองเด้อพี่น้อง จ้ะ ครับ นี่ไข่
ขาวเดียว
ขาวยังไง แกะเบิ่งทีละ ครับ สามไข่เด้อพี่น้องครับ
เป็นไข่ใหญ่ๆ เนาะ
แม่นครับ นี่ คันเหลือง คันเหลืองบ่เห็นหัวแหลมๆ เนาะ อ่ะ ไข่หนึ่งครับผม
เซ่ มันเป็นข่อยนะ
เป็นสีเหมือนมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง ฝนสิห้ามอีกจังได๋บุครับ นี่ ช่วงนี้เนาะ
พายุ
แม่น พายุเข้า เห็ดผึ้งข้าวใหญ่เด้อพี่น้อง อู้ พี่น้อง แม่น เพิ่นกำลังขึ้นเมื่อวานบ่เห็นเนาะแม่น้องขวัญ ครับ
ขึ้นมื้อนี้เนาะ
แม่น กำลังเริ่มพี่น้อง ครับ ใหญ่ๆ เลย เป็นเชื้อเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับ กำลังเห็นเลยพี่น้องครับ มื้อนี้ ของหวาน ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้อง
หม่องเก่านี่บ่เคยพลาดเลย
แม่นครับ แม่น เมื่อวานนี่ก็เอาอยู่นี่สองดอกครับ มื้อนี้มาเห็นดอกหนึ่ง เอาอีกดอกหนึ่งครับผม
เป็นเห็ดไข่เด้อค่ะ
โอ้ เห็ดของหอมตัวนี้แม่น้องขวัญนี่ครับ เห็ดไข่ขาวเด้อพี่น้อง
กำลังหอมเลย นี่คือขาต่ำ
แม่นครับ เห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้อง สองดอกงาม งามบ่แม่น้องขวัญ
จ้ะ
เอ้า ขาบ่งามพี่น้อง <laughs> งามแต่ดอก
ขาวเลยนะ
แม่นครับ ก็ได้อยู่พี่น้อง เอ้า เก็บไปพอได้แกงตื่มกันเนาะ
จ้ะ
ครับ กำลังบาน เมื่อวานก็บ่เห็นเนาะแม่น้องขวัญ ย่างอ้อมอยู่นี่เนาะ
หนีเด้อ เอ้า เสียง
เสียงผู้ใดเอิ้นเขาเจ้าเอิ้นกัน
บ่รู้ว่าซุ่มใด
<laughs> มื้อนี้ก็มากับต้นตะลุยกับสาวยังแล้วเก่าเด้อพี่น้องครับ ต่างคนต่างแยกกันหาเนาะครับ ครับ ดอกหนึ่งครับผม ว้าว สวยงามเลยพี่น้อง โอ้ย ไข่เพิ่นใหญ่เนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ ครับ ส่วนมากสิมีแนวกินไข่
แม่นครับ เป็นของหวานเนาะแม่น้องขวัญ มันยังสิบ่มีแนวกิน
เป็นแนวขัง
ตามแม่น้องขวัญไปครับผม
อ้อมกกไม้
เอ้า ออกอ้อมกกไม้เลยพี่น้อง มันสองดอกครับผม ทางนี้
เอาดอกจูมก่อน
แม่น ดอกงามกว่าแต่แม่น้องขวัญ
จ้ะ เอา มันถืกฝนแล้ว แม่นครับ มันสิหน่วย ให้ต้องให้มาไปน้ำหนัก
เอาดอกออกครับแม่น้องขวัญ เอ้า มื้อนี้ลมเย็นเนาะแม่น้องขวัญ ครับ บรรยากาศดี ไป ได้ปุ่มหนามพี่น้องเอ้ย ครับ เอ้า
โอ้ย ระวัง
ของสวยของงามเนี่ยอยู่ในปานใดก็เอาพี่น้อง
จ้ะ ถืกมีดถืกก้อนหินดังแค่หรอ มาตรงนั้นอ้าย
ที่มารถแม่น้องขวัญ ส่ำนี้ล่ะแม่น้องขวัญ แกงแซ่บเนาะ ดอกกำลังงามพี่น้องครับ กำลังแกง ขาเพิ่นเลี้ยวเดียวพี่น้อง
โอ้ย สองดอกเนาะ
ครับ ไป อ้อมไปทางพุ่นนะครับ สวยๆ งามๆ
ทางนี้ก็ขาเดียว ทางนั้นขาต่ำ
ขาเพิ่นยาวๆ แม่น้องขวัญ <laughs> นี่ครับ ไป อีกสองไข่ทางนี้ เกิดยิ่งออกใหม่พี่น้อง
โอ้โห ยังไง
เห็ดระโงกขาว
เหลืองก็บ่เหลือง ขาวก็บ่ขาว
ระโงกขาวมันจะหุ่นดี
สองเป็นของไม้ไง
เอาไข่น้อยเอาไว้แน่นอนครับ ปกไว้คือเก่าเด้อพี่น้อง ไข่น้อยๆ เพิ่น มื้ออื่นมันใหญ่เนาะ มื้ออื่นมาเอา
ปกไว้นะ
ไป อีกสองดอกครับผม เห็ดผึ้งเขาเด้อพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ขาเพิ่นขาวเนาะ แม่น้องขวัญ
ดอกนี่ว่ามันเฒ่า
ได้บ่แม่น้องขวัญ เอาขึ้นมาเบิ่ง โอ้ เอาดอกเดียวเนาะ โอ้ จูมนี่งามพี่น้อง
คือคุลูอยู่พี่น้อง
ดอกนั้นได้บ่ล่ะแม่น้องขวัญ ตัดเอาขาเลย
บ่ได้ ได้แต่
แม่นครับ เนาะ ได้อยู่ครับ ตื่มกันเนาะ
จ้ะ
บ่ได้แกงพี่น้อง ดอกหนึ่งครับผม
เห็ดผึ้งทองคำเด้อค่ะ
แม่นครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับผม มีรสชาติหวานคือกันเด้อพี่น้องครับ เอ้า เห็ดไข่ครับผม โอ้ พี่น้อง
สองจูมจ้ะ
สองจูมงามๆ พี่น้องเอ้ย ครับ
เป็นเห็ดไข่ขาวเนาะ
แม่นครับ เห็ดไข่ขาวครับ หม่องทางย่างคือกันพี่น้อง ดอกนี้ครับ โอ้ย แต่ว่าอีกดอกหนึ่งทางพุ่นแม่น้องขวัญ จูมงามคือกัน โอ้ย ไป มาพี่น้องตามมา ครับ มื้อนี้พาขึ้นเบิ่งซานเห็ดไข่เด้อพี่น้องครับ
โอ้ ดอกนี่แหละ
โอ้ สวยงามเลยครับ โอ้ ปิ่งคือได้หอมเนาะแม่ขวัญ จูมใหญ่พุ่น
จูมเพิ่นเนาะ
จ้ะ พี่น้อง
โอ้ หอมหอม
อ๋อ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ ดอกนี้แม่พี่น้อง
แข็งๆ อยู่เด้อค่ะ
แม่นครับ โอ้ แดดส่องแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ครับ
โอ้ เบิ่งขาเพิ่นน่ะ
มาอูพร้อมกันเถอะแม่ขวัญ แม่ โอ้ย สะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย ครับ ดอกงามอีหลี ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดไข่เนาะ ปิ่งหอมๆ เนาะแม่ขวัญ ครับ เห็ดไข่
กีเพิ่นก็กีใหญ่เด้อ
แม่นครับ ดอกจูมใหญ่ครับ แต่มื้อนี้กลับไปสีลมไวๆ เนาะแม่น้องขวัญครับ
ยามแลง
แม่นครับ คือยังยามเอาปลาขอนเนาะแม่น้องขวัญ ครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้าเนาะพี่น้องครับ ทางอีสานบ้านเฮาก็ที่ตรงป่าตรงไซกันเนาะแม่น้องขวัญ ครับ ก็สิหมานกันทุกคนอยู่เนาะพี่น้องครับ ทางอีสานเฮาก็ได้ ครับ ตอนนี้หนุ่มอยู่ทางเหนือเนาะพี่น้องครับ หนุ่มก็เป็นคนสารคามทางอีสานเหนือเด้อพี่น้องครับ มาเก็บเห็ดกะขึ้นมาเก็บทางเหนือนำบ่าวต้นตะลุยเด้อพี่น้อง เพิ่นชวนมาก็เลยมานำเพิ่นครับ ก็เลยอยู่ยาวเลยพี่น้องครับ พุ้นละ เกี่ยวข้าวอยู่เนาะแม่น้องขวัญ ครับ จั่งสิค่อยกลับอีสานเนาะพี่น้องครับ ไปเอาปลาขอนนำกัน นั่น นะ อีกดอกหนึ่งครับผม นี่พ้อของหอมหลายเนาะแม่น้องขวัญ ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ขาบักยังไง งามพี่น้องเอ้ย
ไข่ขาวจ้า
โอ้ ใหญ่พี่น้อง ปื๊ด เบิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาใหญ่ เต็มจอเลย ป๊าด พอแกงเลยดอกเดียว ปื๊ด พี่น้องเอ้ย ป๊าด เห็ดปวกตาบครับผม
นี่เหรอบ่อ้าย
ฮะ
แข็งมัน
โอ้ ดึงขึ้นเลยแม่น้องขวัญ นั่นละครับผม โอ้ ขาเพิ่นบ่ยาวคือทางเหนือดอก <laughs> คือทางอีสานดอกเนาะแม่ขวัญ เว้าผิด ครับ เห็ดปวกตาบทางอีสานนี่ขายาวเดี๋ยวเสียมงัด
แต่ว่าเนาะแม่น้องขวัญ ดอกเพิ่นใหญ่
ครับ โอ้ ดอกนี้งามพี่น้องคุณ ปื๊ด เอาวิธีใด
เอาจังได๋ล่ะ
เอาจิ้มทางพุ่นนะ
โอ้ย มันบ่ขาบ่
ยาว เอ้า พี่น้อง ขาบ่ยาวซ้ำ เฮ็ดตัวปุอยู่
ซ้ำมันคือเจ้าของเก็บแท้
เนี่ย ครับ สองดอกพอแกงเลยพี่น้อง อวบ อ่ะ สั่นออกแน่แม่นคนแม่ง สั่นออกไป
โอ้ย แข็ง เนี่ย เทิงดอกงามเด้อพี่น้อง
ตัวปุเนาะแม่ขวัญ
จ้ะ
อีกไข่ครับผม โอ้ ไข่ใหญ่เนาะแม่น้องขวัญ
ไข่ขาวจนพูน
เนี่ยครับ มันกำลังจะขึ้นจูมแล้วแม่น้องขวัญครับ โอ้ จูมงามๆ ครับผม
มันเป็นภูใหม่ๆ นะจ๊ะ
แม่นครับ มันคือเกิดห่างกันเนี่ยแม่น้องขวัญ ไข่หนึ่งอยู่หม่องหนึ่ง จ้ะ จูมหนึ่งอยู่หนึ่งเนาะ อ๋อ เห็ดระโงกขาวครับผม โอ้ พี่น้องเลย
ล้มกองกันนี่
แม่นครับ เพิ่นหนักทางเทิงเลยแม่น้องขวัญ ครับ เห็ดระโงกขาวครับผม เอ้า พอได้อยู่เด้เนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ ครับ หักออก
แม่นครับ หักออกมันจังบ่เต็มตาไว้เนาะ เนาะ งาม เมื่อวานพอดีพี่น้องเลย
โอ้โห
เมื่อวานเห็นบ่เห็น
ค่อยๆ ย่านกีบมันออกนะคะ
สวยงามมาก
คันจูมก็อยู่
โอ้ย
ว้าย ห่องไว้
ครับ มันบานกับแซ่บเพื่อนล่ะพี่น้อง ขึ้นว่าเห็ดระโงกเนาะ นี่ก่อน นี่จูมหน่อยก็โม มันว่าท่านบานคัก เอาพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับผม ว้าว
ก่อแดง
แม่นครับ ก่อแดงใหญ่เด้อพี่น้อง ขึ้นอยู่เหลือบหินพี่น้องเอ้ย ดอกนี้
เจ้าได้เนาะ
กินต้นมันก่อน อืด
อืด ขามัน
ใหญ่พี่น้อง สีมันก็สดแต่มันควร ก็ได้น้ำเนาะ ครับ ดอกเดียวพอแกงเลยพี่น้องครับ เห็ดก่อแดงใหญ่เด้อพี่น้อง เห็ดก่อแดงหลวงครับ มีรสชาติหวานเด้อพี่น้องครับ
เป็นรุ่นเห็ดเบิกบานเลยนะ
ดอกกำลังบานนะครับ แล้วหน้าเพิ่นบ่แตกหรอกพี่น้อง
จ้ะ
ครับ เพิ่นได้น้ำเพิ่นถึกฝน
มันบ่แตก
ครับ หนึ่งจูมครับผม
จูมแห้งๆ แตกๆ เนาะค่ะ
แม่นครับ บ่เคียบพี่น้อง
จ้ะ แต่ว่าหึงงามเด้
แม่น เอาอีกสองดอกครับผม สวยๆ งาม
ๆ หมู่ขาว
เนี่ย
ดอก เป็นหมู่จัก 20 จัก 10 จัก 20
สองดอก
คือสีงามเนาะอ้ายเนาะ
สองดอกก็งามได้แม่นขวัญ จ้ะ พูดอะ เอ้ย น้องเอ้ย ครับ แกงยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่แซ่บไปเช็คร่างกายใหม่เด้อพี่น้อง ครับ ไป แม่นขวัญขึ้นทางพุ่นเลย อีกหนึ่งจูมครับผม
เห็ดไข่เนาะค่ะ
แม่นครับผม ไข่ขาวเด้อ เอา เห็ดระโงกยักษ์พี่น้องเอ้ย สองดอกครับผม
โอ้ มันคืออมน้ำแท้ละอ้าย
แม่น ปาดขาตัวแม่ขวัญ อืด พี่น้องเอ้ย ดอกว่าไง โอ้ย สองดอกพอแกงเลย
จูมเท่านี้นะ
แม่น บ่ต้องเอาโบกแม่นขวัญ เอาโบกออก ตัดโบกเลย
ค่ะ
อ้าว พี่น้อง เต็มตาครับผม
ไปแกงง่ายนะ
แม่น นึ่งก็แซ่บเด้แม่น้องขวัญ เฮ็ดน้ำพริกเนาะ
จ้ะ หรือว่าสิไปไฟเขาลง
<laughs> ได้อยู่ งามอยู่ครับ ครับ มาเอาสองจุ่มงามๆ อีกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย เมื่อวานนี่คือจะได้เบิดเลยเนาะแม่ขวัญ จ้ะ จุ่มงามพอดีพี่น้อง
โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ นะ อ่ะ อีกสองครับผม มา จับไปแม่ขวัญเนาะ ข้างกัน
หนึ่งรวมปองหลังอยู่
<laughs> เพิ่นหนักทางเทิง ปาดขาเลยแม่น้องขวัญ เอาโบกออกเลย อ้าว โอเคครับผม สวย อ่ะ บักใหญ่พี่น้องมาเลย
โอ้ ดอกนี่ ถ้าจูมเนี่ย
ว้า เอากันหักได้ ได้ปาดครับ ขาใหญ่หลาย เอา สองดอกนั่นคือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง นอนแรงๆ อยู่พุ่น
โอ้ย
นั่นว่าจ้ะ ครับ อีกสองดอกครับผม คนละสายพันธุ์เด้อพี่น้อง ครับ สายพันธุ์หวานคือเก่า
เห็ดเผิ้งเขาใหญ่เด้อ
แม่นครับ แล้วก็เห็ดผึ้งเหลืองเด้อพี่น้องครับ อีกดอกหนึ่งครับผม
เห็ดทองคำเนาะค่ะ
แม่นครับ หวานคือกันพี่น้อง ครับ เห็ดเผิ้งนกยูงครับผม สองจุ่มงามๆ พี่น้องเอ้ย เอา ขาเพิ่นยาวๆ เนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ เห็ดเผิ้งนกยูงนะคะ
แม่นครับ เอาอีกสองครับผม เอาเป็นแปลนเลยพี่น้องครับ
ทางลงหน่อยนะ
ออกบ่ดีบ่บังเลยเนาะแม่น้องขวัญ
เอาแต่สิลงเมือบ้านหมานโลดเนาะอ้าย
แม่นครับ ครับ หม่องทางย่างล่ะพี่น้อง
จ้ะ
ผึ้งเหลืองครับผม ของหวาน เอาอีกดอกนึงครับผม เห็ดระโงกส้ม <laughs> อ้าว ดอกเดียวแต่ใหญ่เนาะแม่น้องขวัญ
ครับ มันอยู่กลางกันเห็น
เนี่ย มันถืกแดดแล้วแม่น้องขวัญ มันก็เป็นสีนี่
พอมันอยู่กลางเดือน
เนี่ย เห็ดผึ้งเหลืองครับผม อีกหนึ่งดอกครับผม อ้าว เหลืองงามเนาะแม่น้องขวัญ สีเหลืองอร่ามปานทองคำพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับผม สีขาว
เพิ่นก็เกิดได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ มีแต่หินเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ข้างล่างอีกดอกหนึ่งครับผม เอ้า ดอกนี้บานเลยนะครับ ได้บ่
ไม่แข็ง
ไม่แข็งอยู่ ปาดขาเลยน้องขวัญ ครับ เกี่ยวนั่นล่ะ เปาะ งามพี่น้อง เอาอีกสองครับผม โอ้ ทางลงดอยเด้อพี่น้อง คืองามแท้เนาะแม่น้องขวัญ ครับ สองจูมงามๆ ครับผม
จ้ะ มันเสียงหยังล่ะ
เสียงลม
ว่ามันเสียงฝน
เห็ดผึ้งนกยูงครับผม สองดอกเด้อครับ บานเลยเนาะ จ้ะ อีกไข่หนึ่งครับผม โอ้ ไข่แบบไงพี่น้องเลย
กำลังออกจากไข่ใหม่ๆ เด้อ
แม่นครับ ไข่นี่
โอ้ ไข่บักใหญ่เลย
ไข่หยังแม่น้องขวัญ
ไข่ห่าน
ไข่ห่าน เต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้อง
โอ้ ไข่ใหญ่ค่ะ
เออ พี่น้องมึง เห็ดผึ้งเหลืองเด้อพี่น้อง เออ เห็นบ่ ดอกใหญ่คักเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
เต็มตาครับผมดอกนี้ <laughs> ดูนะ
ดอกใหญ่
เอาดอกหนึ่งครับผม โอ้ พี่น้อง
สมัยดอกใหญ่แท้ เออ พี่น้องเอ้ย
ดอกเดียวเต็มตาพี่น้อง จ้ะ ครับ แต่ว่าบ่ใส่ตาเนาะแม่น้องขวัญ จ้ะ บ่ต้องย่านเด้อพี่น้อง ครับ ใหญ่แฮงโพด ย่านเพิ่นมุนนะครับ
ต้องย่างให้ใส่บ่ได้
เอา เห็ดไข่ครับผม ออกอยู่ข้างโพนเนาะแม่น้องขวัญ ครับ สองจูมงามๆ เด้อพี่น้องนะ ครับผม แม่นครับ โอ้ งามเนาะแม่น้องขวัญ
ดูอ้ายอันนี้
เอามา อันนั้นหน่อยเด้อแม่น้องขวัญ
เอาได้อยู่ตัว
อ๋อ ไว้เสียบไม้ป่นเนาะพี่น้อง
จ้ะ
ครับ กำลังหอมๆ ครับ ตอนนี้ก็ลงจากดอยแล้วเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็หมานคือเก่าพี่น้องครับ เป็นเห็ดระโงกขาวแน่ เห็ดระโงกเหลืองแน่พี่น้องครับ ก็มีเห็ดก่อแดงแน่เนาะแม่น้องขวัญ
จ้า มื้อนี้ก็ดอกบานก็หลายเด้อค่ะ นุ่นเบิกบานเด้อค่ะ
แม่นครับ มีบานแน่เนาะแม่น้องขวัญ จ้ะ ครับ อุ้ยครับ คันพ้อมื้อวานนี่คือสิงามเนาะแม่น้องขวัญ
สวยบานงามบานแซ่บจ้ะ
ครับ ของหวานครับ มื้อนี้ของหวานหลายเนาะแม่น้องขวัญ
จ้า
ครับ มาเบิ่งผลงานกันครับผม นี่ครับ สวยๆ งามๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ พู้นครับ เห็ดระโงกขาวครับ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง นี่ครับ งามคือเก่าพี่น้องเอ้ยครับ
เห็ดระโงกเหลืองก็บ่ค่อยดอกใหญ่เด้
แม่นครับๆ
เพิ่นสิดอกน้อย
น้อยๆ แต่เพิ่นเกิดเป็นหมู่เนาะแม่น้องขวัญ หมู่ละสองสามดอก
จ้ะ
<laughs> หมู่ละดอกก็มี ครับ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปพี่น้องบัดนี้กลับบ้านนำกันครับผม